อันนี้เป็นอุนี้เพราะที่ไม่ได้สอนนิโรธะก่อนเพราะว่าอุเนี่ยมันเหมือนกัน ถ้าเราดูจากตารางที่อาจารย์ให้เห็นไหม ว่ามันคิดออกมาได้เหมือนกัน
อ๋ออาจารย์อุนิเหมือนนิเหรอคะอาจารย์
เพราะฉะนั้น อุกับอุนี่เหมือนกัน
อุกับอุนิเหมือนกัน
ใช่ อาภะนิโรธวาระปัจจุปันนาติตวาระอนุโลมในบุคโลกาสวาระอุปชตินิรุชิฏฐะ รูปขันธมูละเวทนาขันธมูลียมกะ อนุโลมปุจฉายัสสะยัตถะรูปขันโท
ยัสสะยัตถะ รูปขันโธ
อุปช
อุป ช
ติ
ติตัสสะตัตถะ
ตัสสะตัตถะ เวทนาขันโท
ขันโธ
นิรุชิฏฐาติ รูปขันธ์กำลังเกิดแก่บุคคลใด
รูปขันธ์ แก่บุคคลใด
ในภูมิใด
ในภูมิใด
เวทนาขันธ์ก็เคยดับ
เคยดับคนนั้นในภูมินั้นใช่ไหม
แก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม
บุคโลเหมือนบุคละ
รูป กับเว รูปกำลังเกิดคือการหมดอันนี้คือไม่ดับ แล้วก็